สบายดี ท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าพเจ้ายังอยู่เมืองพัทยา แคมป์ ชายหาด พัทยาเนาะ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงหนึ่ง โมงปลายเนาะบ่ายโมงปลาย ของวันที่สี่ เดือนมังกรปีสองพันยี่สิบสอง เนาะ เพื่อมาถ่ายเอาบรรยากาศ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง เนาะ ซ้ายขวาก็ถือว่ามาฮอดพัทยากลางก็ถือว่ามีคน หลายพอสมควรเนาะเดี๋ยวรถก็จอดจนบ่มีบ่อน จอดก็ถือว่ามีคน นักท่องเที่ยวบ่แม่นแต่นักท่องเที่ยวคนต่างประเทศนักท่องเที่ยวคนไทยล่ะอันนั่งอยู่เบื้องขวามือนี่คันซ้ายมือก็ เบื้องขวามือแม่นแม่นคันห่มเนาะ เนาะคันห่มส่วนหลายแม่น เนาะ ส่วนหลายแม่น นักท่องเที่ยวไทยแหละอยู่คันก้องคันห่มนี่ คนต่างชาติก็ส่วนหนึ่ง คันอยู่ซ้ายมือเป็นห้านอาหารกินดื่มนี่ แม่นอยากว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แม่น คนต่างชาติคนฝรั่งว่าซั่นออกไปเนาะ เบิ่งนำกันไปสิแหล้วเนาะ ได้เห็นไปสิเนาะ นี่ เดี๋ยวให้เห็นทั้งสอง ก้ำซ้ายขวา เนาะ นี่แหละ ก็ถือว่าลายสมควรอยู่ได้ล่ะมาฮอดพัทยากลางเลยนี่ เนาะตอนพัทยาเหนือหันบ่มีมายอมมาแยมพัทยากลางก็ถือว่า มีกับเบิดแล้วบาดนี่เนาะก็ส่วนหลายก็ อัน นักท่องเที่ยวก็มาลีนมาหยังก็อยู่พัทยากลางนี่แหละเป็นหลัก อยู่ทางกลางนี่เนาะ อันน่ะ เห็นจอดรถอยู่แคมทางนี่หลายๆล่ะแม่นแล้วล่ะแม่นนักท่องเที่ยว อันชาวภายในประเทศนี่แหละชาวไทยเองนี่แหละ ว่านะ นี่แหละซ้ายมือนี่บ่เห็น เขาเจ้าก็ บ่ได้เมื่อบ้านบางคนก็ยังบ่ทันได้เมื่อกลับบ้าน เนาะ ก็ต่างพักผ่อนหลายวันได้ยามยามพักผ่อนยามนี้มันสบายมันบ่มีคนหลาย คันพักผ่อนยามมัน วันที่สามสิบเอ็ด สามสิบ สามสิบเอ็ดนั่นโอ้ยอย่างนั้นบ่ได้พักผ่อนละมา มาเซลเซลเซลปานนกกระจอก เซลแหละ ย่างทางย่างจนบ่มีวันสิย่าง เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายในการติด อันโควิด สิบเก้า เนาะ นะ เฮาก็บ่ประมาทก็พยายามระมัดระวังสำคัญแม่น เฮาอย่าสู่ถอดหน้ากากแมสแล้วออกจาก ออกจากปากออกจากดังเฮาหั่นน่ะ ข้าพเจ้านี่แม่นว่ามีสติเตือนมันว่า น้ำก็บ่กินข้าวก็บ่กินแหละเวลาออกมันย่างลิ้นอยู่ อยู่แคมป์ทะเลเนี่ย อดได้ โอ้แท้อดว่าละหิวข้าวเห็นเขาจี้ปลาอีฮื้อนี่หอมฮื้อ มันสิไปแวะซื้อกินบ่ได้บ่อด เข้าไปในห้างก็บ่ซื้อกินอีกอันนั้นแห่งอันตรายอยู่ในห้องแอร์นั่น อาจจะซื้อแล้วก็เอาไปกินในรถ บนจอดรถเฮาอยู่บนใดเฮาก็เข้าไปในรถแล้วก็ ให้มันฮ้อนเฮาก็ติดจักรถแล้วก็กิน กินอิ่มแล้วค่อย เดินทางต่อไปซะแล้ว อันนี้ Walking Street เนาะ ก็ถือว่าเพิ่นยังบ่เปิดเป็นทางการเทื่อ ก็แม่นว่าแต่เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดหั่นโอ้ยคนบักหลายๆ อันน่ะ คนย่างไป แหลมบาริไฮเด้ไปเบิ่งคอนเสิร์ต เนาะ แคลนโอเนาะแคลน เอ่อเฟสคอนเสิร์ต festival เนาะ Countdown Festival เด้ นะเรื่องราวแนวนั้น เดี๋ยวสิพาขี่ล้อไปตาม เนาะพัทยาใต้นี่พัทยาใต้แล้วก็ สิไปหาพัทเอ่อพัทยาใต้แล้วก็สิไปหา เขาพระตำหนักนี่เพิ่นซ้ายมือนี่เพิ่นกำลัง เนาะมีการ วางท่อน้ำประปาใหม่หั่นน่ะ ซึ่งก็เพิ่น กินเส้นทางไปครึ่งหนึ่งเนาะ เออก็ได้เว้นกันไปนั่นละ เพิ่นก็ดีจังหนึ่งเพราะว่าเพิ่นสิพยายามปรับปรุงเรื่องระบบน้ำประปาให้มันดีขึ้น เนาะให้มันให้มัน ให้มัน เพียงพอกับความต้องการเนาะ ยังต้องการของ customer หั้นแหล้ว เดี๋ยวนี้มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเด้ demand มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น supply มันละเท่าเดิมเนาะบ่ได้ ต้องได้เพิ่ม เพิ่ม supply ให้ขึ้น ให้มันหลายขึ้นให้มันทันกับ เนาะความต้องการของ customer หั้น ซ้ายมือก็ยังเป็น Walking Street อยู่เดี๋ยวต้องย่างลงไปไกลเติบเนาะ นี้ เบิ่งเอา รถก็บ่ค่อยมี หาดก็ ซ้ายมือเป็นหาดจอมเทียนถ้าไปซื้อเป็นเขาพระตำหนัก หรือว่าส่วนเฉลิมพระเกียรตินะ ครับเจ้าก็ นั่นนะ สิไปซื้อก็บ่ไปดอกเพราะมันมีหลายเส้นทางไปซื้อนี่มันเส้นทางขึ้นค่อย ขึ้นขึ้นขึ้นค่อยสั้นหลาย เนาะ ค่อยสั้นแล้วก็ ข้อศอกแบบไปหลวงพระบางแล้ว <laughs> ไปไปเชียงขวางแล้ว ง่ายๆกันเชียงขวางอีกแล้วเพราะว่าเขาเจ้าบ่ บ่สามารถที่ตัดอีกได้ สลบลงอีกได้เนาะแต่ว่าเขาเจ้าก็เฮ็ดทางใหม่ตัวนี้ละทางตัวนี้ละใหม่ เฮาเว้นตัวนั้นเฮาก็มานี้ ไก่แดงก็สร้างมันนี่นะ นี่บ่สาวต่าง ชาติขี่รถสองแถวคือเอาแล้ว คอยเด้ เนาะ สองแถวนี่ก็ ถือแฮเขาเจ้าเขาเจ้าก็สิพอได้เงินนะ แล้วในช่วงปีใหม่นี่นะ นี่ รถสองแถวตัวคันมันหมานมันก็ได้หลาย หาดบ่มีก็แซงหมู่ไปพวกไปลัดเอาคิวหมู่ ไหนบ่ของคอยแท้รถสองแถวนี่ก็ได้นะ เขาแข่งขันกันผู้ใด แย่งลูกค้ากันอีกผู้ใดนะเรื่องราวมัน เด็กกับพ่อไฟแดงนะเอาคอยไปเอา คันเลี้ยวขวานี่จะไปเข้าพระตำหนักคือบ่ทางเว้นไปเข้าพระตำหนักที่ว่าหลีกเลี่ยงเฮาบ่ หลีกเลี่ยงเฮาบ่ หลีกเลี่ยงเฮาบ่ ขึ้นไปเส้นทางที่ว่าสั้นๆหั่น ทางลัดหั่นนะ นี่ ตรงไปวันนี้สิไป แถวพุ่นละบาดนี่นะ ไปแถวอัน จอมเทียนเนาะบัดนี้เนาะ มุ่งหน้าไปจอมเทียนดิทางหน้าเอาวิ่งเฮือนขาวๆสูง จอมเทียนแล้วหั่นน่ะ นี่ ไปจอมเทียนสิมุ่งหน้าไปจอมเทียน คนเดินทางก็หลายสมควรอยู่ รถทัวร์รถเทียก็เริ่มมีอะเด้หั่นน่ะ รถทัวร์นี่มันคันนี้มัน ท่าอากาศยานพัทยาหาพัทยา พวกขี่ยนต์มาล่ะ ขึ้นรถเมล์นี่ก็ได้หั่นน่ะ ราคาก็บ่แพง ถ้าขี่รถตู้มันราคาแพงขึ้นรถเมล์นี่ก็ สะดวกปลอดภัยอีก เรื่องราวเนาะ นี่แหละ อันนี้ก็ยังอยู่ในบริเวณ ถือว่าฮอดจอมเทียนแล้วนี่แหละ เนาะ จอมเทียนแล้วมีแต่ที่มุ่งหน้าลงไป ลงไปชายหาดทะเลจอมเทียน แบบนั้นแหละ ว่าสิเว้าให้ฟังเลย อันเป็นหยังข้าพเจ้าบ่ บ่ซื้อรถ โตโยต้าฟอร์จูเนอร์มาขี่ เพราะว่า <laughs> มาพัทยาเห็น เห็นแต่เขาเอารถกัน ฮอดกรุงเทพเขาเอาฟอร์จูเนอร์นี่มาเฮ็ดรถแท็กซี่หลายหลาย เขาจะเลยบ่ซื้อจักเทื่อ บ่ซื้อเลยนั่นน่ะ สิซื้ออะไรก็ว่าเรา เออคันซื้อก็ซื้อ พราโดแลนด์ครูเซอร์พราโดเนาะ งั้นแบบนั้นแหละ แลนด์ครูเซอร์ไปซะแล้ว Mercedes-Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู ไปซะแล้วเพราะว่ามันเดะมาเรื่อยเดะมามาเมืองไทยนี่เรื่อยดิ เฮ้ยเอา Fortuner มานี่เขาก็กวักป้ายสีเหลืองซ้ำบาทนี่ นั่นแหละย้อนป้ายสีเหลืองหั่นแหล้วจะค่อยบ่อยากซื้อเขาก็กวักขึ้นว่าเขาเป็นแท็กซี่ด้วยหั่นแหล้ว ป้ายสีเหลือง อืม เอาค่อยไป นี่มุ่งหน้าลงไปหาหาดจอมเทียน เนาะ ข้างหน้าเขานี่มันทะเลจอมเทียนแหละวันนี้ นี่ทะเลจอมเทียน จอมเทียนพัทยาบีช จอมเทียนพัทยาก็ว่าแม่นละเนาะยังเป็นจอมเทียนพัทยาอยู่ถ้าจอมเทียนเทพต้องไปข้างหน้าพุ่นอีก โอ้คนก็หลายสมควรเด้ท่านผู้ชม หรือว่านักท่องเที่ยวชาวไทยเฮานี่แหละ บ่ได้น้อยเด้อแถวนี้น่ะ บ่ได้ว่าน้อยได้วันที่สี่เป็นวัน อังคารมื้อ อาจจะว่ามื้อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วเนาะ เจ้าก็ มีคนหลายสมควรได้เบิ่ง เบิ่งแต่อันอยู่กล้อง คันห่มมานะก็บ่แฮงแล้วก็เบิ่งแต่รถจอดนี่ก็ฮู้แล้วเนาะ หลายส่ำใดนะ อือ อันนี้เป็นศูนย์กีฬาศูนย์ กีฬาทางน้ำนี่นะ มีอยู่นี่มักมีแข่งขันกีฬาระดับโลกคนไหน มีบาสเกตบอล เนาะ ส่วนหลายมันบาสเกตบอลชายหาดนั่นแหละ มีคนอันสองคนบ่หันล่ะเอาด้านหนังสือนะ แข่งกันโอ้ นักท่องเที่ยวชาวไทยก็หลายสมควรเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อย่อยเด้อบ่ได้น้อยเด้อ ถือว่าหลายสมควรอยู่เด้อ นี่ละจอมเทียน ที่ว่านักท่องเที่ยวก็มีหลายพอสมควร ผู้คนก็เจ้าไป ส่วนหลายผู้เขาเจ้าไปอันทั้งระยองระยองหรือไปทั้งจันทบุรีนะเขาเจ้าไปเที่ยวอยู่พุ่นราคากลับมาน่ะ เขาเจ้าก็เลยมาเที่ยวมาแวะอันนั้นต่อไป อันน่ะมาแวะจอมเทียนนี้ เดินทางไกลเด้เขาเจ้าก็แบบว่ามาเที่ยวพาครอบพาครัวมาเที่ยวลิ้นเที่ยวอย่างแดก็ บ่ต้องแล่นรวดเดียวนะจากเมืองฮอดกรุงเทพรวดเดียวก็ได้ แล้วก็ค่อยๆมาพัก มาพักจากคืนหนึ่งบ่ละคืนบ่ละคืนแล้วก็ เนาะกินอากาศสดอยู่แคมป์ทะเลไปแล้วก็ ค่อยเมื่อเพราะว่าพระเจ้าอาจจะ หนึ่งส่วนหลายคนเดี๋ยวนี้เฮ็ดเวียก work from home เด้บ่จำเป็นต้องไปนั่งอยู่ออฟฟิศหรือห้องการต่างๆนั่งอยู่ไสก็สามารถเฮ็ดเวียก ได้เนาะออนไลน์นำกันได้หมดล่ะ เนาะคือข้าพเจ้าสิแหละ ข้าพเจ้ามาอยู่พี่ ก็มาพักผ่อนแด่ก็เฮ็ดเวียกนำ work from home นำอะไรนี่น่ะ มีการติดต่อพัวพันทางออนไลน์อยู่ทุกเวลาอยู่ ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ว่าแม่นแหละ ยามว่างก็เบิ่งคลิป YouTube ของ อันนั้นน่ะเนี่ย ชาวลาวเที่ยวท่องเที่ยว เนาะ รถไฟของสูงโอ้อยู่นี่ก็มีคอนเสิร์ตเด้อนี่เด้อเบิดแล้ว มีคอนเสิร์ตใหญ่ๆอยู่ไหนนี่ มีว่าเฮ็ดกีฬากีฬาอย่างดีได้อยู่นี่นะ อันน่ะ หักเซาแล้วฮื้อแล้วเนาะสิมันเริ่มแต่เมื่อวานนี้พุ่นแหละเมื่อวานเมื่อก่อนพุ่นแหละนี่ เริ่มฮื้อออกแล้ว งานคอนเสิร์ตตัวงานกีฬานี่แหละไว้แนวบ่ได้มา <laughs> บ่ได้มาบ่ได้เห็นน้ำหมู่ นั่นน่ะ เอาเอาเบิ่งตอนเพิ่นกำลังฮื้อ คันห่มออกเท่านั้นแหละ นี่แหละ ถือว่าเป็นงานใหญ่สมควรเด้ นั่นน่ะ เด้อหาดจอมเทียน พาล้อเบิ่งไปจนสุดพุ่นแหละ อืมก็เริ่มบ่มีแล้วคันห่มเออมีอยู่แต่ทางหน้ามันมีเป็นเป็นหย่อมเป็นหย่อมไปนะ ห่มก็มีคนสมมาสมควรสิให้ว่าหลายก็บ่หลายเนาะบ่คือตอนมื้อที่สามสิบเอ็ดมื้อที่สามสิบเอ็ดนั่นโดยแสนคนนะบ่บ่ได้ว่าหมื่นใดอยากให้เว้าให้ฟังว่าโรงแรมมันถือว่าเต็มเบิดทุกบ่อนแสนคนนักท่องเที่ยวสิบ่ให้มันสิบ่ให้มันติดโควิดอันนั้นเท่าตัวจั่งใดเนาะโชคไผซวยลาวหั้นแหล้วบาดนี้ตัวอะไรเป็นพวกคนกินดื่มหั้นแหล้วนั่งกินข้าวกินน้ำแบบหลายคนปิ้นหน้าใส่กันแล้วก็เปิดหน้ากากอนามัยออกมาจากปากหั้นแหละเหลืออีกบ่พุ่นละแบบนั้นน่ะเบิ่งไปท่านผู้ชมข้าพเจ้าบ่ได้เห็นหลวงพระบางบ่ได้เห็นอุดมไซบ่ได้เห็นเอ่อวังเวียงเด้สองปีสามปีแล้วดิแต่โควิดพู้นแล้วกลับบ้านบ่ได้น่ะก็ได้ได้มานั่งเฮ็ดเวียก work from home อยู่นี่แหละดีแต่ว่าซุมื้อนี้มันมันการสื่อสารเนาะ social network มันมีอยู่ทุกบ่อนพัวพันสื่อสารกันได้สบายอยู่ตลอดได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอีกหั้นน่ะบ่แม่นอันใดสื่อสารกันได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงมีเวียกหยังสำคัญสำคัญมันก็ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆบ่ได้ขาดขั้นตอนอันน่ะเออคันว่าจำเป็นต้องได้ออกไปอั่นเบิ่งอยู่ในสนามตัวจริงแท้ๆอันน่ะแท้ๆอันจึงค่อยจึงค่อยว่าได้ไป ก็อยากว่าบ่อีหลีบ่ไปล่ะพยายามหลีกเลี่ยง ผู้ใดมาพัวพันเวียกเขาก็พยายามหลีกเลี่ยงคือกัน เขาก็บ่บ่ให้เราไปพบคือกัน อันน่ะเสียว่าเอ้ยมื้อแลงไปซุม อันน่ะเข้าซุมไปลมกันอยู่ร้านอาหารนั้นอาหารนี่ เบิดแล้วเบิดสมัยแล้ว New Normal แล้วบัดนี้นะ เขาเองก็ระวังเขาเองเขาเองเขาก็ระวังเขาเอง บ่มีแหละ มีแต่ ลมกันทั้ง โทรศัพท์ลมกันทั้งอัน อัน ไลน์ ทั้งหยังแล้วแต่เงื่อนไขความสะดวกของไผของลาว นะ ทั้งอินเทอร์เน็ตทั้งอัน เมล ละ เฮ็ดได้ หลายทุกวิธีนะ ใน โซเชียลเน็ตเวิร์กนี่นะ อันน่ะเรื่องราวมันทัน แนวนั้นจึงค่อยว่า เขาเอิ้นยุคนี้เขาเอิ้นยุค เทคโนโลยีทันสมัยแล้ว อันน่ะ work from home ก็ได้เนาะ บ่จำเป็นสิไป แล่นไปหากันไปพบปะกันเจรจากันบ่มีเจรจาก็เจรจาอยู่นำ โทรศัพท์หั้นแหละ อยู่นำออนไลน์หั้นแหล้ว อยู่นำ ไลน์ หั้นแหล้ว อยู่นำ Messenger หั้นแหล้วอันน่ะแล้วแต่เงื่อนไขความสะดวกของไผของลาว เนาะ เดี๋ยวนี้มาฮอดหาดจอมเทียนแท้ๆแล้วบัดนี้นะ เนาะ พู้นมีแต่บ้านเขาเจ้าก็ บี เอ็ม ดับเบิลยู เบนซ์ เพราะว่าหยังเพราะว่าเดี๋ยวนี้หั้นนะ อยู่ไทยมันเขาประกอบเอาได้เด้เขาเอา เอาเครื่องอะไหล่มาตั้งแต่ เยอรมันแล้วก็มาประกอบเอา อยู่โรงงานประเทศไทยนี่ เนาะ เรื่อง Mercedes-Benz บ่ อัน Mercedes-Benz ก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู นี่นะประกอบเอาหมดแล้ว เดี๋ยวนี้นะอยู่ไทยราคาก็บ่แพง ก็แพงก็แพงอยู่แต่ว่าลดราคาที่ว่าเอามาจากนอกนะ แต่ว่าคุณภาพนี่ก็ เทียบเท่าบ่ได้เด้อ บางเทื่ออาจจะมี option หลายที่ว่ามันประกอบอยู่ เมืองไทยนะอี option หลายงามสวยงามแล้วก็มี ลูกเล่นหลาย หั้นน่ะ อยู่แต่ว่าเรื่องว่า เว้าเรื่องว่า อันคุณภาพเต็มร้อยนี่ยังบ่ทันเต็ม เนาะประกอบอยู่เมืองไทยเขาเขาที่ว่าผู้ประกอบยังบ่ทันเก่งเทื่อ เนาะ บ่คือ โตโยต้า หรือว่ารถญี่ปุ่นนี่ มันเขาเจ้าเก่งแล้วเนาะเขาเจ้าก็จริง มันมันรถหรูเด้รถหรูนี่คันว่า เทคโนโลยีหรือว่าเครื่องจักรเครื่องยนต์ต่างๆอันน่ะเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆบ่บ่ทันสมัยนี่ก็เวลาประกอบนี่มันก็อยาก มันก็มันก็บ่เท่ากับของแท้เขาอยู่ประกอบอยู่โรงงานเขาคือมีเครื่อง ทันสมัยสุดๆว่าซั่นออกไป เห็นบ่อยู่อั่นขวามือนี่เด้อแม่นเขาเจ้ากำลัง ปรับปรุงเฮ็ดชายหาดอันนี้เห็นบ่ กำลังปรับปรุงเฮ็ดชายหาดเสริมชายหาดให้ให้มันยาวลงไปเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวพอนักท่องเที่ยวมันหลายหลายมันล้นแหละ พัทยาก็ล้นแล้วจอมเทียนก็ล้นแล้วเขาเจ้าก็เลยมาขยายต่อตืมอีก เนาะ นี่นะ ขยายต่อตืมอีกนี่นะเห็นว่าเอา อันหัว กันไว้นี่แม่นก็ กำลังเสริมขยาย นั่นแหละ ชายหาดเนาะโครงการเสริมขยายชายหาด อันนั้น นี้ เขาว่า ทางคือเห็นแล้วแหละมันก็ได้แต่ทางสองเลน ว่าเสริมขยายแล้วบางเทื่อเขาอาจจะให้มันได้สี่เลนเนาะ แล้วก็มีชายหาดพร้อม แผนการให้เจ้าก็สิอาจจะแนวนั้นแล้ว บ่เอาสองเลนนี่มันแออัดให้มันได้สี่เลนถนนนั่นน่ะ แล้วก็ได้ชายหาดไปพร้อมเห็นบ่เห็นบ่ซ้ายมืออู้ย คุณ แกมันงามบาดนี่น่ะ นี่มันงาม ท่านผู้ชมเบิ่งเอา ก็หาก็แล้ววังหนึ่งเด้มาสุดแล้วข้าพเจ้ายังยังบ่เห็นเด้ บ่เห็นอันน่ะถมซ้ำนี่ได้เห็นแต่กองทรายเห็นแท้ แต่ว่าถมได้แบบนี้หันยังบ่เห็นมาสุดแล้ว สองสามเดือนหลังหันวังเดือนสิบหัน เนาะ วังกลางเดือนสิบหันซ้ำ ถือว่าเขาเจ้าก็เฮ็ดไว้สมควร อันน่ะ นี่นะเห็นบ่ งามบาดนี้มาเที่ยวพี่ก็ได้ มันมิดมันเงียบดีเด้อยู่พุ่นมันพดมันนานหลายแล้ว เพิ่นก็พยายามพัฒนาบ้านเมืองเพิ่น ให้มันรับกับ อันนักท่องเที่ยวเด้ เพื่อสร้างรายได้รายรับให้แก่ ประเทศชาติตนเองเด้เพราะว่ารายรับ อันที่ว่าสูงที่สุดของ อันน่ะเงินตราเข้าประเทศ ของประเทศไทยแม่นท่องเที่ยวเด้ อันน่ะวันนี้มาโควิดมาแล้ว ก็หงอยหงอยหงอยเป็นนำกันหั่นแหละ คุณสุดโสหูสุดตาท่านผู้ชม ว่าเขาเขาเจ้าว่าสิลงแล้วคลิปมันน่ะมาเห็น เดินนั่นดินทรายนี่ ได้ส่ำนี้โอ้ยมีแฮง ใจนำเพิ่นอ่อนซ้อนนำเพิ่นกับประเทศชาติเพิ่นได้พัฒนาเฮาก็ย่องยอชมเชยดีใจนำเพิ่นเด้เฮามาเที่ยวเฮาก็ได้ความสะดวกสบาย อ่านำเพิ่นไปหั้นแหล้วเฮ็ดแนวใดเนาะ เข้าใจนำกันแหละ เพิ่นเฮ็ดได้ดีเฮาก็ดีใจนำเพิ่นเพิ่นก็มีรายรับเข้าประเทศเพิ่น เนาะเฮาก็เฮ็ดเพราะเฮาเฮาก็ พัฒนาเพราะเฮาน่ะได้คือกัน นี่แหละตอนนี้แหละรถไฟความไวสูงลาวเฮานี่น่ะโอ้ยเฮาแฮ่งยิ่งใหญ่ เป็นอัน เว้ารวมแล้วก็เป็น อันสามยุทธศาสตร์เนาะสามยุทธศาสตร์สำเร็จผล เนาะ เขาเอิ้นว่าสามยุทธศาสตร์ใหญ่ที่สำเร็จผลเนาะ เอา เจ้าก็สิ แวะแวะหยุดฮอดนี่แหละแล้วสิ กลับหั้นแหละเนาะ สิปิดคลิปเลยหั้นน่ะเรื่องราว